สวัสดีครับผมกับผมคนแก่นะครับ เอ้ยกลับมาเจออีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับคลิปคลิปเปิดตัวของเกม Hunty Zombie แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพาทัวร์เกมใหม่นะครับ เกมก็ชื่อ Hunty Zombie เป็นเกมเล่นแบบเชิงแบบ แนวผ่านด่านแล้วกันเนาะอืม นะ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าตัวระบบเกมนั้นมีอะไรกันบ้าง แล้วก็รวมถึง quest ลับที่มี เอ็น พี ซี ซ่อนอยู่หนึ่งตัวที่เราอาจจะต้องไปทำนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับผม แต่เราอาจจะต้องตามหากันหน่อยนะ เพราะว่าเรารู้กันแค่นั้น แล้วนี่อะไรเนี่ย อาการหนักกันเนี่ยพวกเนี้ย อดอยากมาจากไหนเนี่ย ดูดิ มันมันต้อมหน้าต้อมหลังเลย หนักอะหนักละพวกนี้หนักอะนะครับ มา เพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาดู weapon ก่อนเลยนะครับ เกมนี้ตัวระบบ weapon น่ะอาจจะแตกต่างจากเกมอื่นนิดนึง เนื่องจากว่า ตัว ยู ไอ เนี่ยค่อนข้างจะคล้ายๆเก็บบาร์นะครับ ก็หลายคนน่าจะเคยเล่นเกมบาร์กันมาก่อนเนาะ แต่ว่ามันมีสิ่งที่ peak ที่ยิ่งกว่าก็คือตรงที่ว่า item นะครับอาวุธเนี่ยเราปลดช่องมาหนึ่ง หนึ่งกับสองเนี่ยเราสามารถสับเปลี่ยนในเกมได้ด้วยนะครับ เออไม่ใช่ว่าเราใช้ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะเราสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างที่เรามีเลยนะครับ แล้วสิ่งที่พี่กำลังต้องการเนี่ยคือคาตานะ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยนะครับเกมนี้โค้ดเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอ่าแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเริ่มกันมาสุ่มกันเนี่ยยังไงก็ฝากร้าน Nemo Shop ด้วยนะครับมีให้เลือกซื้อเลือกหาหลายเกมหลาย pattern เลยนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการ Nemo Shop กันด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะ มาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าคาตานะเนี่ยเราจะได้กันไหมในวันนี้ไป ตึ๊ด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  กีตาร์เฉยถามว่ากีตาร์ดีไหมต้องบอกว่ากีตาร์มันเป็นอาวุธที่ ไม่ดีอะ <laughs> ไปต่อดีกว่า มันดีมันดีในลักษณะที่แบบว่าตอน ulti อะโอเคถ้าเก็บไว้ใช้ตอน ulti กับ skill สองก็ได้นะครับแต่ว่าโดยองค์รวมแล้วอะมองว่าคาตานะดีกว่า แล้วก็ดิวกันดีกว่าครับผม อืมแอคถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากจะหาคาตานะนะครับแต่เราจะได้ใช่ไหมเนี่ยคาตานะมาเนี่ย คือตอนนี้ไม่ได้เปิดเสียงเกมนะโกว่าจะมีลิขสิทธิ์อะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปเล่นดูสักรอบนึง หรือไม่ควรพาไปหรือหรือว่าเราควรพาไป แต่ถ้าพาไปนี่มันนานเหมือนกันนะ รอบนึงมันจะตกอยู่ประมาณห้าถึงหกนาทีได้ละมั้ง ผมว่ามันจะเป็นแบบเป็น stage stage อะเหมือนเราเล่น Left โฟร์ Dead อ่ะเกมแก่อีกแล้ว Left โฟร์ Dead มันจะเป็น wave wave ไปใช่ไหมล่ะเราก็จะแบบว่าแบบผ่านเป็นเป็น wave wave ไปนะครับ ด่านแรกเนี่ยเราจะต้องขึ้นฮอให้ได้ ต้องอยู่รอดจนกว่าจะได้ฮอคิดดูแล้วกัน โอ้สิบโลไปแล้วยังไม่มีอะไรใกล้เคียงเลยนี่มัน lucky จริงไหมเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ของฉันอยู่ไหนเนี่ยเอาสิบเปอร์เซ็นต์ของฉันคืนมา ฮัลโหล ให้ตายเถอะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของฉันนี่มันมียากจริงเลยนะ เฮ้ยมีคาตานะผ่านไปแต่ก็ลงกลับมาเป็นแอคขอบคุณนะที่หลังไม่ต้อง อืม skip แม่งเลยมาใส่ไป ไป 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 ไปไป มันมาแล้วคาตานะของฉันล็อกเลยแล้วกันนะครับ เอ้ยได้มาแล้วคาตานะยูฮู เอาล่ะทีนี้หลังจากที่เราได้อาวุธมาแล้วนะครับเราก็ต้องไปที่ train เฮ้ยมีการสุ่ม train ให้อาวุธด้วยนะครับผมเผื่อใครไม่รู้ นี่เลยโอ้โหมีอะไรหลายๆอย่างมากเลยแหละแต่เราไม่ซีเรียสเราขอแค่มันเป็นสีทองสีทองใช่ไหมฮะ power บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage แต่ถ้าเป็นสีทองมันจะบวกอะไร บวกอืมก็เฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะอืมว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเนี่ย บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก attack speed หกแล้วก็ skill damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าอะไรที่ดีสุดดีกว่าตอนเนี้ยพี่มองว่านะครับมองว่านะ ตัวที่ดีที่สุดตอนเนี้ย น่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า แล้วก็ สองจุดห้า สี่เปอร์เซ็นต์ นี้ด้วยเฮ้ยโอ้โหได้ สี่เปอร์เซ็นต์ มานะไม่แย่นะ โอเคงั้นก็อันเนี้ยดีแล้ว เอ่อแนะนำไว้อย่างหนึ่งนะครับถ้าคลิปพี่อัพไปพี่ไม่แน่ใจว่าพี่อัพคลิปแล้วเนี่ยมันจะอัปเดตเลยหรือเปล่าเพราะว่าตัวเกมจะมีการอัปเดตเพิ่มอาวุธเข้ามาอีกและด่านอีกนะครับในวันศุกร์ ที่ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบสองอืมวันศุกร์ที่ยี่สิบสองพรุ่งนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของระบบตัวเองกันหน่อยดีกว่านะครับ เกมนี้ก็จะมีระบบในเรื่องของ perk หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าออร่านั่นเองนะครับแต่ว่าออร่าในพี่ไม่สามารถ test ได้ว่ามันสามารถเปลี่ยนออร่าระหว่างที่ลงดันได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือสิ่งที่เราต้องตามหาเนี่ยออร่าเนี่ย เราก็ สุ่มไปฮะ ใส่โค้ดมันก็มีให้สุ่มฟรีแล้วแหละใส่ไปเถอะนะครับถามว่าออร่าแวมไพร์ดีไหมมันก็ดี undead ก็ดี critical ก็ดีดีหมดอ่ะ มันมันอยู่ที่ว่าเราชอบเล่นอะไรมากกว่าตอนเนี้ยแต่ดีสุดก็คงเป็นแวมไพร์แหละเนาะ มาทีนี้เราไปดูในเรื่องของตัว เอ่อ quest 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 ทำก็ได้นะ quest มันจริงๆเราเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เสร็จเองอะนะครับอืมเห็นไหมเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เสร็จเอง เราไปดูตัวนี้ดีกว่านี่ตัวนี้คือตัว เอ็น พี ซี นะครับที่ซ่อน quest ลับอยู่เห็นไหมชื่อก็บอกเลย View Secret Quest นี่ไงโอ้ Quest Secret นะครับก็นี่เห็นไหมเขาจะมีตั้งแต่โอ้ยสองเทนห้า lucky สาม lucky เห็นไหมอันนี้จะเป็น quest ที่ถูกซ่อนอยู่นะครับแล้วก็จะ reset วันต่อวันนะครับอืมอย่าลืมมาเช็คกันด้วยนะ ไอ้ของพี่โอ้โหคิวทั้งหนึ่งพันตัวแม่งเลยเล่นสิบรอบพะนะเซิร์ฟเวอร์ห้ารอบอืมก็ไม่ได้ยากนะไม่ยากไม่ยาก มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เราไป test กันเลยดีกว่าไป Different โหย hard ไปเลยระดับเรามัน hardcore อยู่แล้วคนเดียวด้วยเฮ้ย เราลืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลืมอธิบายในเรื่องของเพชร เออ ลืมไปเลยว่าเรามีสัตว์เลี้ยงนะครับเกมนี้มีระบบสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมค่อนข้างจำเป็นนะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบว่ามันไม่ได้แบบดูดีมากขนาดนั้นแต่ว่าค่อนข้างจำเป็นนะครับ เพราะว่าตัวสัตว์เลี้ยงเองก็บวกในเรื่องของความสามารถเพิ่มเติมด้วยบางอันอาจจะเพิ่ม damage ด้วยเนี่ยเนี่ยดูดิเห็นไหม วอล speed ห้าเพิ่ม เอช พี player อีกสิบเห็นปะอุ้ยเยอะอยู่นะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่สี่หมื่นสุ่มไปอีกตัวเลยก็ได้ปะอืม ใจมันเล้าใจมันเล้าใจมันเล้าเฮ้ยฉลามฉลามใช่ไหมอืมอีกนิดเดียวก็ tiger ละทำไมต้องเป็นน้องหมูด้วยเนี่ย เดี๋ยวบูลลี่น้องหมูนะอืม แต่น้องหมูบวกอะไรบ้างอะ player บวกสิบอืม ถ้างั้นใส่ player บวกสิบกับนี่ดีกว่าโอเคอ่ะ เราใส่น้องหมูทำไมถึงต้องใส่ เอช พี ด้วยหรอเพราะว่าเกมนี้ เอช พี มัน อัพไม่ได้มันต้องใส่สัตว์เลี้ยงอะนะอืมงั้นไปเลยดีกว่า เอ่อ choice different create หกคนพอนะแล้วทำไมฉันต้องใส่หกคนด้วยวะเนี่ยใส่คนเดียวดีกว่า ใส่ทำไมหกคนไม่เอาเล่นคนเดียวเป็น introvert ฮัลโหล เล่นคนเดียวผมจะเล่นคนเดียว เออ เดียวระดับ hard ไป ลุย ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะติดลิขสิทธิ์เพลงไหมนะ <laughs> ขอให้อย่าให้ติดลิขสิทธิ์เพลงเลยเหอะ แต่ว่า เออเราปิดเสียงเพลงได้ใช่ไหมเออปิดเลยโอ้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์มาเนี่ยหาไม่ออก มา กด control นะครับถ้าใครได้เล่นในคอมอย่าลืมกด control นะมันจะเป็นการแบบว่าแบบมุมมองแบบเงี้ยเออนะ นี่สามารถกดเลขหนึ่งเลขสองเปลี่ยนอาวุธได้นะครับเห็นไหม นี่เปลี่ยนอาวุธได้นะครับ แล้วก็อาวุธเองก็จะแยกในเรื่องของ cooldown นะครับ มาถึงเราก็ใช้ skill ก่อนเลยวู้โอ้โหเสียงดังมาก โอ้ชุบพ่อ โถ่เอ้ยจิ๊บจิ๊บนี่ระดับ hard จริงปะเนี่ยเออ แม่งพุ่งไฟ เออเกมนี้มันมีระบบแบบอะไรด้วยนะกดตัว Q อะนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ แต่เหมือนจะสไลด์ไกลมากเลยเนาะเอาไว้แค่หลบหลบหลบเลยเนาะ อย่าให้มันเข้าใกล้นะ มันเป็นตัวระเบิดอ่ะ อืมถ้ามันเข้าใกล้อะมันจะเกาะเราแล้วก็ระเบิดไฟตุ้ม เฮ้ยหลบ จำแกได้จำแกได้ เอาออร่าก่อนเลยแล้วกัน โอ้ยมีเลือดให้เก็บเฮ้ยของเก็บเลือดก่อนเด้ มันไม่ทันให้เขาเก็บเลือดเลยอะอะไรวะเนี่ย ขอเวลาเก็บเลือดหน่อยไม่ได้เหรอ เดฟ เดฟช่วยพิจารณาตรงนี้หน่อยนะ โอ้โหแล้วเยอะด้วย โอ้โหแล้วด้วยโอ้รู้ดูดูดิ บ้านะนี่ฉันจะตายใช่ไหม แต่ว่าเกมนี้มันมีระบบเขาเรียกอะไรนะแบบตายตายได้สองสามครั้ง เดฟไม่ปล่อยเวลาให้เราเก็บเลือดเลยอะแล้วเราก็ตายดิ อุ้ยเปิดเปิดตกท้ายอุ้ยชื่อหนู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  รอดมา รอดมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยพวกแกใจเย็นกันหน่อยไม่ได้ไง กูกลัวนะบอกก่อนเอ้ยเดี๋ยว ไปละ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  โอ้ยโดนขัด skill เออ แม่งพุ่งไฟ ไอ้บ้าพุ่งพุ่งไฟอย่างนี้ได้ด้วยเหรองู โอ้ย เปิดได้แล้วคนเปิดได้แล้ว มาเน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาของปืนกลแล้วเอ้ยไม่ใช่ มันคือปืนลูกซองชัด อุ้ยยังรอดอีกเหรอเนี่ย โอ้ เออไม่ดีแล้วท่าไม่ดีท่าไม่ดี เออ โดนอะไรวะอ๋อโดนพ่น โอ้ยได้ไงวะเนี่ย โอ้โหแล้วตีโคตรแรง ยืนอีกตั้งหนึ่งนาทีตายกูจะรอดไปเนี่ย ก็โดนอะไรวะโดนในบัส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  เฮ้ย skill กู down หมดเลย เออ skill กู down หมดเลยเอ้าแล้วทำไมเปลี่ยนดาบไม่ได้ อ๋อ bug โถ่ เออ อย่าอย่าอย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลย เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เราต้องหนี ไปแล้วโว้ย เราต้องหนี โอ้ยโอ้ยโดนเลยโดนตัวนี้อีกแล้วแม่งอ้อ น่าเกลียดมากอ่ะ แม่งกระโดดใส่อ่ะโอ้ไม่รอด จบแล้ว จบแล้วคลิปนี้จบแล้วไปปิดแล้ว เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับว่า เขาจะมี อัปเดตดาบเข้ามาสองเล่มไม่แน่ใจว่าด่านด้วยไหม แต่ว่ามันตอนนี้เกมมันมีสองด่านนะครับ ก็มีด่านเนี้ยกับอีกด่านหนึ่งซึ่งคงไม่พายโทรอีกด่านหนึ่งหรอกเดี๋ยวเวลามันล่วงเลยไปนานนะครับ ก็โอ้โหเดี๋ยวดูดิแค่นี้ก็เวลาก็ล่วงเลยไปเยอะแล้วนะครับผม ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใช่ไหมถูกใช่ไหม มีอะไรจะเสนอแนะอะไรก็ให้ว่ากันอีกทีใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวไปอ่านอีกทีนึง สำหรับคลิปนี้ของเราคงต้องจบไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อืมอย่าลืมเข้าเสนอแนะกันด้วยนะอืมเผื่อลืมอธิบายตรงไหนไป เจอกันใหม่ครับ
ああ今日も少しだけ後悔をポケットに入れてゆく。あの時泣きすぎたこと、途中で諦めたこと、ちゃんと忘れてないけど。